ตำรวจไซเบอร์ สาม เปิดปฏิบัติการซีลแม่น้ำโขง ทลายเครือข่ายปลอมไฟแช็กยี่ห้อดัง ลอบขนข้ามชายแดน พบเงินหมุนเวียนปีละกว่า สิบ ล้านบาท พร้อมยึดจานกระจายสัญญาณ ปิดช่องการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามแดนเอื้อมิจฉาชีพ ทั้งนี้หลังจากได้รับแจ้งจากสำนักงานกฎหมาย อาร์ ดับเบิลยู ที ซึ่งได้รับมอบอำนาจจากบริษัทไทยแมรี่จำกัด ผลิตไฟแช็กยี่ห้อดังของประเทศไทย พบว่ามีการจำหน่ายและปลอมเครื่องหมายการค้าผ่านช่องทางออนไลน์และมีการโพสต์ในลักษณะแอบอ้างว่าสินค้าดังกล่าวเป็นของแท้ ซึ่งอาจเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จึงทำการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิด กระทั่งพบว่าเครือข่ายดังกล่าวกระจายอยู่ในจังหวัดมุกดาหาร มีลักษณะเป็นขบวนการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจน เข้าตรวจค้นในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารหลายจุด จับกุมผู้ต้องหาได้สี่รายพร้อมของกลางจำนวนมาก